อ้าว บาเบื่อย โอ้ <laughs> คอนเทนต์ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับ เดี๋ยวก็มาหาเราเอง <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ <laughs> คลิปนี้มาดู รถบด ซี เอส หนึ่งหนึ่ง จี ซี ครับ นี่ จม น่าจะ ดินแตก ตกถนน ซอฟ โอ้ คอนเทนต์ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็มาหาเราเองคอนเทนต์นี่ เอาไปช่วยป๋า ดึงสลิงก่อนครับ นี่คอนเทนต์ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับ เดี๋ยวก็มาหาเราเอง <laughs> เออ เอาป๋า ขึ้นไหม <laughs> หนุ่มวัยเก๋า นี่ หกสิบแปดปี เซียนรถบด ติดลมอีกแล้ว อ่า อ้าว ดันไม่ติดหรือเปล่าป๋า อ้าวเป็นไงอ่ะ อ่าติดแล้ว ขึ้นแล้วครับนี่ ดูร่องรอย การจม โอ้ดินแตกครับ เออดินแตก ป๋าเบือยป๋าเบือย ดูนี่ โอ้ ทำไงจะแน่นตรงนี้นี่ต้องเปลี่ยนดินแล้วนี่ เอ้ย ออกไปตา อ๋อเก็บสลิงเสร็จแล้วไปต่อนี่ ป๋าเอาคอนเทนต์มาให้ตอนเย็นครับตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วนี่ จะเลิกงานแล้ว ป๋าเบือยป๋าเบือย ตรงนี้เป็นงานปรับเกรด เคลียริ่ง ดินเดิม ลงหินคลุกครับนี่ งานตรงนี้หินคลุก กี่กิโลเนาะเดี๋ยว ห้าหกกิโลครับนี่ ทั้งหมดหกกิโล บริเวณนี้ครับ อ่ะก็ พอหอมปากหอมคอ <laughs> คลิปนี้ก็จบนี่ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าเบื่อย <laughs> คนขับรถบดในตำนาน <laughs> ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ